สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลงคลิปในเพจและก็ YouTube ในเวลาเดียวกัน ไม่เกิน 1 นาทีนะคะ เคล็ดลับง่ายๆค่ะ ตามรับชมกันนะคะ เข้าไปที่แกลเลอรี่ค่ะ ตามลูกศรมานะคะ แกลเลอรี่ก็หมายถึงรูปภาพนั่นเองค่ะ ตามมานะคะ แล้วเข้าไปที่คลิปที่เราจะโหลดลงนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ เราก็จะเห็นไอคอนด้านล่างนะคะ รูปหัวใจ รูปดินสอ แล้วรูปกดแชร์ค่ะ ตามลูกศรมานะคะ เรากดแชร์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด Facebook ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตามลูกศรมาค่ะ เราก็ไปกดตรงคำว่าเรียวนะคะ
เหนื่อยไหม ถ้าเหนื่อยนะ
แล้วก็กดถัดไปค่ะ เราก็ใส่นะคะ ดอกบัวดิน เสร็จแล้วแชร์ค่ะ เราก็จะได้คลิปแล้วนะคะ แชร์ไป1แชร์ เรากลับมาที่แกลเลอรี่ใหม่ค่ะ ตามลูกศรมานะคะ เราก็กดใหม่นะคะ กดตรงแชร์เช่นเดิมค่ะ ตามลูกศรมาค่ะ เสร็จแล้วเข้าไปที่ยูทูบเบอร์ค่ะ YouTube กดตามมานะคะ แล้วก็ไปใส่หัวข้อค่ะ ดอกบัวดิน เสร็จแล้วเรากดถัดไปค่ะ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะคะ แล้วก็อัปโหลดวิดีโอได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีการลงคลิปภายในไม่ถึง1นาที ลงได้2ช่องทางค่ะ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะคะ เคล็ดลับง่ายๆ เอามาให้ชมเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ